ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
มีใครไม่ชอบถนนเรียบๆบ้างไหมครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจ เพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน วันนี้นะฮะผมอยากจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของถนนหนทางนะฮะสืบเนื่องมาจากว่าถนนแถวบ้านผมเนี่ยช่วงนี้มันตะปุ่มตะป่ำเหลือเกินนะฮะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นฝาท่อนะฮะหรือว่าแผ่นเหล็กที่เขาเอามาวางปิดเอาไว้เนื่องจากว่าถนนแถวบ้านผมเนี่ยเป็นพระราม3นะครับเขาก็จะมีการพยายามขุดนะฮะเพื่อที่จะเอาสายไฟที่อยู่เหนือพื้นดินเนี่ยนะครับลงไปอยู่ใต้ดินให้หมดนะฮะแต่ว่าขุดมานานแล้วนะฮะกลบซ่อนสายไฟมานานแล้วก็ยังไม่เสร็จสักทีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนสัญจรผ่านหรือว่าขับรถผ่านเนี่ยมันโอ้โหทรมานรถเหลือเกินนะครับเพราะว่ามันสั่นสะเทือนอย่างกับเป็นโรคพาร์กินสันเลยนะฮะก็สำหรับใครนะฮะที่ต้องเจอสภาวะเดียวกันนะครับก็คิดว่าน่าจะต้องทนไปอีกระยะใหญ่ๆเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยในประเทศไทยของเรานะฮะขึ้นชื่อเลยนะฮะว่าถนนเนี่ยมันค่อนข้างจะขรุขระนะครับบางที่ก็เป็นหลุมเป็นบ่อบางที่เนี่ยประชาชนแถวนั้นต้อง เอาตัวเข้าแลกนะฮะบางคนเนี่ยมาสาธิตการอาบน้ำในหลุมในบ่อกลางถนนนะฮะเพื่อที่จะให้ผู้บริหารบ้านเมืองเนี่ยได้เห็นว่าโอ้โหหลุมมันลึกขนาดนี้นะครับพอเจ้าหน้าที่เห็นก็ไปกลบทีนึงนะฮะพอลืมนะครับก็เป็นหลุมอีกนะฮะเป็นแบบนี้วนเวียนไปเรื่อยๆเลย ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ารัฐบาลนะฮะเขาอาจจะเคยได้ยินนะครับถึงคำพูดที่ว่าทางสวรรค์มันรกนะฮะทางนรกมันเรียบนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาอยากจะให้ประชาชนนะฮะหรือว่าราษฎรเนี่ยได้ไปสวรรค์ไวๆนะฮะเลยทำทางรกๆขรุขระขรุขระเอาไว้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะฮะมันดันไปตรงกับข้อมูลเนี่ยที่ผมเคยไปอ่านเจอมาเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าบางครั้งการที่ถนนมันดีเกินไปเนี่ยมันก็มีข้อเสียมากมายเหมือนกันถ้าอยากรู้แล้วนะฮะไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะผมได้ไปอ่านเจอจากหนังสือเรื่องบางครั้งเราก็ลืมรักตัวเองซึ่งเป็นหนังสือในซีรีส์นะฮะเสริมกำลังใจชุดที่13นะครับของคุณวินเรียววาลินโดยที่คุณวินเนี่ยเขาได้อ้างถึงนะฮะบอกว่าการสร้างถนนเนี่ยนอกจากจะต้องใช้หลักวิศวกรรมศาสตร์คือดูเรื่องของโครงสร้างการรับน้ำหนักนู่นนี่นั่นแล้วนะฮะยังต้องคำนึงถึงหลักการทางจิตวิทยาด้วยเพราะเขาบอกนะฮะว่าบางครั้งการขับรถในที่ที่เป็นจุดอันตรายนะฮะอย่างเช่นริมหน้าผาขับรถขึ้นเขาหรือว่าขับริมเหวอย่างเงี้ยนะฮะ สถิติเนี่ยมันชี้เลยนะครับว่าการขับในจุดเหล่านี้เนี่ยมีอันตรายน้อยกว่าการขับรถในเมืองกรุงซะอีกนะครับเพราะว่าเมื่อเราขับรถในสถานที่แบบนั้นนะฮะคนขับเนี่ยจะต้องระวังตัวเต็มร้อยนะครับเมื่อระวังอุบัติเหตุก็ลดลงอันนี้ครับลองนึกถึงตัวเองเวลาที่เราไปขับรถขึ้นเขานะครับเราก็จะชะลอความเร็วนะฮะเราจะไม่กล้าขับเร็วมากๆนะครับโดยเฉพาะเวลาที่มันมีโค้งมันมีอะไรที่อยู่ใกล้ๆเหวแบบนี้นะครับเราก็จะระมัดระวังตัวแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะฮะที่เราขับบนถนนทางตรงนะครับอย่างบนทางด่วนอย่างเงี้ยนะฮะยิ่งถนนดีเนี่ยเราก็ยิ่งประมาทนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็จะเร่งความเร็วนะครับแล้วก็ไม่ทันระมัดระวังสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายกว่า เพราะฉะนั้นคุณวินเขาก็เลยเสริมนะฮะว่าการออกแบบสร้างถนนสายยาวๆที่ดีเนี่ยจะต้องไม่สร้างเป็นเส้นตรงนะครับแต่ว่าควรจะสร้างให้ถนนโค้งไปโค้งมาแล้วก็การเบี่ยงไปเบี่ยงมาเหล่านี้เนี่ยมันจะช่วยให้คนขับต้องระวังตัวนะฮะสมองมันจะต้องทำงานแก้ปัญหาแล้วก็จะช่วยลดความฟุ้งซ่านคนขับต้องคิดแก้ปัญหาตามสภาพถนนแล้วก็ไม่ขับเพลินจนเผลอหลับใน ซึ่งเรื่องนี้นะฮะก็ไปประจวบเหมาะกับเรื่องราวที่ผมเนี่ยไปเจอมาอีกเรื่องนึงนะครับจากในเว็บไซต์นะครับเพราะว่ามีดราม่าของการสร้างสะพานแห่งหนึ่งนะครับในประเทศอุรุกวัยนะครับโดยที่สะพานแห่งนี้เนี่ยมีชื่อว่าลากูน่ากาซองนะครับโดยสะพานนี้นะครับเขาทำเพื่อที่จะให้รถวิ่งผ่านนะฮะแล้วก็ตั้งอยู่ที่บริเวณแถบชายฝั่งตอนใต้ของประเทศอุรุกวัยนะครับแล้วก็มีจุดประสงค์เพื่อเอาไว้ข้ามทะเลสาบกาซองนะครับระหว่างเมืองโรคาแล้วก็มาลโดนาโดนะฮะก็เป็นการประหยัดเวลาในการเดินทางระหว่างเมืองสองเมืองนี้นะครับแต่ประเด็นที่เป็นดราม่าของสะพานหรือว่าถนนแห่งนี้เนี่ยก็คือว่าแทนที่เขาจะสร้างนะฮะให้มันเป็นเส้นตรงนะครับเพื่อที่จะเชื่อมระหว่างเมืองสองเมืองแต่ว่าเขากลับสร้างให้มันเป็นรูปวงกลมนะฮะก็คือตอนแรกนะฮะขึ้นสะพานมาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเบี่ยงขวานะฮะแล้วก็ค่อยไปวกซ้ายนะครับแล้วก็เข้าไปส่วนเวลาขากลับนะฮะก็ขึ้นสะพานมาเบี่ยงขวาแล้วก็ เบี่ยงซ้ายนะฮะเพื่อที่จะลงสะพานไปมันก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเอาครึ่งวงกลม2ครึ่งวงกลมครับมาประกบกันนะฮะ คนเขาก็เลยดราม่ากันนะครับว่าทำไมถึงต้องเปลืองงบประมาณในการที่จะสร้างสะพานให้มันเพิ่มระยะทางให้มันอ้อมโค้งเป็นวงกลมแบบนี้นะครับโดยที่วิศวกรนะฮะที่ควบคุมดูแลการออกแบบนะฮะนั่นก็คือลาฟาเอลวิโนลีนะครับเขาก็มาอธิบายนะฮะว่าการที่เขาสร้างสะพานให้มันเป็นวงกลมแบบนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้คนที่ขับขี่ไปมาเนี่ยชะลอความเร็วนะฮะเพื่อที่จะเพิ่มความปลอดภัยเพราะว่าถ้าเกิดว่ารถเนี่ยมันวิ่งเร็วประสบอุบัติเหตุไปนะฮะตกแม่น้ำไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุที่ร้ายแรงแล้วก็ช่วยเหลือไม่ทันการนะครับนอกจากนี้เขาบอกว่าการที่เขาให้คนเนี่ยชะลอความเร็วนะฮะคนจะได้ดื่มด่ำกับวิวของทะเลสาบนะครับซึ่งเป็นจุดขายนะฮะของทะเลสาบแห่งนี้ ซึ่งนอกจากความปลอดภัยแล้วนะครับปรากฏว่าการสร้างสะพานหรือว่าถนนเป็นวงกลมแบบนี้เนี่ยทำให้สะพานแห่งนี้นะฮะกลายเป็นแลนด์มาร์คนะฮะแล้วก็เป็นจุดที่คนเนี่ยชอบมาถ่ายรูปมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นวงกลมที่โดดเด่นกลางทะเลสาบที่มันแบบโอ้โหน้ำนิ่งใสนะฮะสะท้อนสวยงามมากๆเลยนะครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวดราม่าของถนนนะครับที่ผมเนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ กลับมาที่หนังสือเรื่องบางครั้งเราก็ลืมรักตัวเองของคุณวินเรียววาลินนะฮะซึ่งเขาเนี่ยได้เปรียบเทียบนะครับถึงเรื่องราวของถนนกับการใช้ชีวิตเขาบอกนะฮะว่าถนนที่มันเรียบเกินไปนะครับที่มันดีเกินไปเนี่ยมันก็ทำให้เราขับรถประมาทแล้วก็อาจจะเกิดอันตรายได้เหมือนกับชีวิตเลยนะฮะที่บางคนเนี่ยเกิดมาในชีวิตที่ดีเกินไปครับอย่างที่เราเคยอ่านเรื่องเล่าของพ่อแม่รังแกฉันนะฮะเกิดมาเนี่ยสุขสบายนะครับพ่อแม่ตามใจทุกอย่างก็กลายเป็นว่าชีวิตของเราเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่เป็นนะฮะไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่ระมัดระวังต่อเรื่องราวต่างๆเลยเราอาจจะเดินทางไปสู่อบายมุขได้ง่ายกว่าคนอื่นๆถ้าเปรียบกับคนที่ชีวิตเนี่ย เดินทางบนถนนที่ขรุขระนะครับไม่ได้ราบเรียบตั้งแต่เกิดเราก็อาจจะมีภูมิต้านทานนะฮะมีภูมิคุ้มกันแล้วก็เราก็จะเดินทางในชีวิตของเราเนี่ยด้วยความระมัดระวังนะฮะไม่ประมาทซึ่งนั่นเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะไปสู่จุดมุ่งหมายหรือว่าเป้าหมายของเราได้อย่างราบรื่นได้อย่างสวัสดิภาพ ยังไงก็ตามนะฮะผมอยากจะเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกคนที่กำลังเดินทางไม่ว่าจะเดินทางบนทางจริงๆนะฮะหรือว่าเดินทางบนทางชีวิตนะฮะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยไม่ประมาทนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่เราทำได้ก็คือเราอาจจะต้องตรวจสอบสภาพรถนะฮะของเราเนี่ยให้มันอยู่ในสภาพที่พร้อมสำหรับการเดินทางในทุกรูปแบบถนนขอให้ทุกคนเดินทางโดยปลอดภัยนะครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดน เขาบอกไว้ว่า Straight road does not make skillful drivers ถนนที่มันตรงไม่ช่วยทำให้นักขับรถเก่งขึ้นครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.